มาดูหน้า47ข้อ682กล่าวถึงพิจารณาโดยปฏิจจสมุปบาทปัจจัยนัยยะที่3พระโยคาวจรอีกผู้หนึ่งเห็นการถึงความชราแห่งสังขารธรรมทั้งหลายกล่าวคือรูปนามนั้นนั่นแหละ และความแตกดับแห่งสังขารที่ชราแล้ว ความ ชำรุดทรุดโทรมความแก่ชรา แห่งรูปนามทั้งหลายรูปนามขยายออกมาคือ ขันธ์ห้าขยายขันธ์ห้าเป็นอายตนะ12ขยายอายตนะ12เป็นธาตุ18ขยายธาตุ18ก็เป็นธาตุ42เป็นที่ตั้งแห่งสังขารธรรมทั้งหลายรูปนามทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้ถ้าชราคืออะไรคือโทรมมันเสื่อมสภาพลง ทรุดโทรมแล้วก็ในที่สุดก็แตกดับแตกทำลาย ตายไป เมื่อแตกดับแตกทำลายตายไป อันนี้เรียกเป็นภาษาธรรมะว่าชราและ มรณะสังขารทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละคือ ชราและมรณะ ทีนี้ก็สาวต่อไปว่าชรามรณะแห่งสังขารธรรมทั้งหลายรูปนามขันธ์ห้าเหล่านี้ เกิดจากอะไร ชราและมรณะมาจากไหนสมมติถ้าเห็นความแก่และความตาย ก็สาวได้เลยนี่เพราะเกิดนะจึงแก่จึงตายอย่างนี้อันเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายเมื่อไหร่ก็สาวบอกความเกิดนี่เลวทรามจริงๆ เพราะถ้าหากว่าไม่เกิดสักอย่างเดียวเนี่ยนะความแก่และความตายเหล่านี้จะมีไหมความป่วยเหล่านี้จะมีไหมมันเวลาไปเยี่ยมไข้ที่โรงพยาบาลก็ใส่ใจได้เลยว่าความเกิดนี่เลวร้ายมาก ถ้าไม่เกิดนะความเจ็บป่วยเหล่านี้ไม่มีหรอกความทุกข์เหล่านี้ไม่มีหรอกความผิดหวังความไม่สบายใจความคับแค้นใจความเดือดร้อนใจทั้งหลายไม่มีหรอกทุกข์ในการแสวงหาอาหารเป็นต้นไม่มีหรอกเพราะความเกิดแท้ๆและเป็นปัจจัย ความทุกข์ความเดือดร้อนเหล่านี้จึงมีแล้วความเกิดมาจากไหนหนอ ความเกิดมาจากไหน ก็เกิดมาจากกรรมกรรมนั่นแหละเป็นตัวนำเกิด แล้วทำไมกรรมจึงนำเกิดล่ะ ก็เพราะตัณหาและอุปาทานเพราะความยึดถือว่าเราว่าเป็น ของเราทำไมเขาจึงยึดถือว่าเราว่าของเราล่ะก็เพราะเวทนาเป็นปัจจัยและเวทนามีอะไรเป็นปัจจัยมีผัสสะและผัสสะมีอะไรเป็นปัจจัย ก็มีอายตนะเป็นปัจจัยและอายตนะมีอะไรเป็นปัจจัยก็นามรูปนามรูปมีอะไรเป็นปัจจัย วิญญาณเป็นปัจจัยวิญญาณมีอะไรเป็นปัจจัยสังขารสังขารมีอะไรเป็นปัจจัยสาวไปแล้วก็ความเขลาทั้งหลาย ความโง่ความเขลาความไม่รู้ความหลงความหลงงมงายความไม่รู้แจ้งแทงตลอดนี้ทุกนี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาความไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจนี่แหละเป็นปัจจัย เป็นปัจจัยแห่งการทำกรรมกรรมก็นำให้ปฏิสนธิวิญญาณเกิดขึ้นเมื่อปฏิสนธิวิญญาณหยั่งลงนามรูปก็หยั่งลงเมื่อนามรูปหยั่งลง สลายตนะทั้งหลายก็หยั่งลงเมื่อสลายตนะทั้งหลายหยั่งลงก็เป็นที่ตั้งแห่งผัสสะเมื่อผัสสะเกิดขึ้นจึงเป็นปัจจัยแก่เวทนาเวทนาเป็นปัจจัยแก่ความยึดถือว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเราเพราะความยึดถือนี่มีเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาบอกว่านั่นของเรา อุปาทานบอกว่านั่นอัตตาของเราสรุปว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเราความเพลิดเพลินตามทวารต่างๆก็เป็นปัจจัยให้ทำกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมกรรมเหล่านี้ก็ซัดไปสู่ภพ3กำเนิด4คติ5วิญญาณทิฏฐิ7สัตตาวาส9การเกิดในครรภ์ทั้งหลายเป็นต้นก็ย่อมปรากฏเกิดขึ้น เมื่อชาติมีชราก็ติดตาม พยาธิก็ครอบงำมรณะก็ห้ำหั่นประหารเอาไปตัดหัว บางทีก็บอกค่อยๆตัดแขนมาออกก่อนนะบางพวกบอกตัดขาก่อน แล้วแต่ใช่ไหมเคยเห็นไหมคนไข้บางคนค่อยๆตัดขาไปเรื่อยๆตัดไปจนตายนั่นแหละบางพวกก็ค่อยๆตัดแขนมาก่อนบางพวกก็ตัดที่คอผ่าคอเลยตายเลยไง บางพวกบอกว่าต้องผ่าท้องสิเนี่ยนะในที่สุดแต่ว่าเหมือนกันหมด คือทุกคนที่อยู่ในโลกนี้จริงๆก็คือนักโทษประหารดีๆนี่แหละ แล้วแต่ว่าเพชฌฆาตคือมัจจุราชจะเลือกประหารส่วนใดก่อน บางพวกก็เริ่มประหารขึ้นจากทางศีรษะก่อนบางทีก็เลือกประหารที่เริ่มตั้งแต่เท้าขึ้นมาบางทีก็เลือกตั้งแต่แขนขึ้นไป บางพวกก็เลือกในช่องท้องก่อนเลือกตับหรือเลือกไตดี บางพวกก็เลือกหัวใจบางพวกก็เลือกปอดเลือกม้ามบางพวกก็เลือกเกี่ยวกับน้ำดีบางพวกก็เลือกเกี่ยวกับเส้นเลือดบางพวกก็เลือกเกี่ยวกับเรื่องลำไส้เกี่ยวกับเรื่องลำไส้บางคนก็เลือกที่คอ แต่สรุปว่า มันโรคมันลงสาเหตุให้ตายได้ทุกแห่งแล้วแต่พญามัจจุราชทีนี้ถ้าสมบูรณ์แบบไม่ตายสักทีหนึ่งคนอื่นก็ช่วยให้ตายใช่ไหมเอาลูกปืนไปยัดใส่ตามที่ต่างๆบ้าง เอาระเบิดไปขว้างแถวที่ต่างๆบ้างตายในที่สุดก็ตายดีไม่ดีว่าจะขับรถไปเที่ยวก็นั้นไปตายอย่างเงี้ยนะก็สรุปแล้วแล้วแต่นะในที่สุดถ้ากรรมมันให้ผลชรามรณะเล่นงานเชื่อไหมไอ้พวงมาลัยที่เคยขับพาไปไหนได้นั่นแหละชนตายชนพวงมาลัยตายเนี่ยนะ ถูกรถทับตายบ้างไอ้เสาไฟฟ้าที่มันเคยช่วยนะก็วิ่งไปชนเสาไฟฟ้าซะตายเลยอย่างเงี้ยนะไม่น่าเชื่อพร้อมที่จะตายได้หมดบางพวกเอาตัวเนี่ยไปถูถนนซะตายเลยอย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากรรมมันให้ผลพญามัจจุราชจะเลือกเอาไปเนี่ยที่ไหนก็ ที่ตายพระพุทธเจ้าตรัสว่า ขึ้นชื่อว่าผู้ที่ทำบาปกรรมไว้ในโลกต่อให้อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรก็ตายสมัยใหม่นี่ฟังข่าวประจำใช่ไหมตายกลางทะเล ตายบนท้องฟ้าเครื่องบินยังชนกันเลยนะอากาศก็ใหญ่โตขนาดนั้นนะเครื่องบินยังบินชนกันได้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะก็ยังตายบนฟ้าก็ตายได้มุดเข้าไปอยู่ในดิน ก็ยังตายอีก เดินอยู่ก็ตายยืนก็ตายนั่งก็ตายนอนก็ตายสรุปว่าเมื่อการเกิดที่เลวทรามมีอยู่ความตายก็มีฉันนั้นก็ความเกิดนี้เลวมากเลวถึงขนาดว่าไม่สามารถที่จะให้ผู้อื่นดูได้เลยนะ ไม่เชื่อเขาคำคลอดเขาไม่มีใครเอาไปทำโชว์หรอก เป็นวันที่ส่งนักโทษประหาร ให้มารับภาระเขาบอกว่าก็คือกรรมเนี่ยเหมือนกับพระราชาผู้ลงโทษ ก็เลยนักโทษประหารก็คือวิญญาณนะปฏิสนธิวิญญาณนะคือนักโทษประหาร ก็เลยบอกว่าเอางี้แกไปเลี้ยงมหาภูตรูปนะเอาปฏิสนธิวิญญาณเนี่ย คือนักโทษประหารเอาแกเอามหาภูตไปเลี้ยงอสรพิษ4ตัวไปเลี้ยง แล้วแกต้องบำรุงบ้านร้างอยู่หกบ้านนะ อะไร ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็มีเพชฌฆาตประจำตัวอยู่5คนคอยฆ่านะ แล้วก็มีอมิตรนะฆ่าศึกภายในอยู่ภายในเนี่ยคือนันทิราคะวัตตะก็ล่องลอยไปอย่างนี้นะถ้าคิดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะคิดตามพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่เริ่มสงสารตัวเองขึ้นมานะทำไมเราช่างเขลาจริงเนาะเนี่ยนะถ้าลืมพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ข้าเนี่ยนะยิ่งใหญ่ ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยนะจะลุกจะเดินจะเหินก็ว่องไวเต็มไปหมดเลยนะอีกพักหนึ่งก็นอนก็เซลก็เซลพระพุทธเจ้าตรัสจริงแท้เนี่ยนะ ก็อย่างนี้แหละ วัตตะมันจึงยาวเพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทแบบนี้เรียกว่าแบบปฏิโลมการพิจารณาปัจจัยแบบปฏิโลมเนี่ยคือสิ่งที่พระโพธิสัตว์ ก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าท่านพิจารณาในนี้เป็นส่วนใหญ่ พิจารณาในนี้พระโพธิสัตว์ทุกองค์จะพิจารณาอย่างนี้ คือมองเห็นความทุกข์ความยากของผู้ที่เกิดมาในโลก อย่างที่เรียกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านเห็นคนแก่แล้วท่านนอนไม่หลับนะ ท่านคิดเนี่ยว่าโอ้โหนี่มันแก่กันหมดเลยหรือเนี่ยพระนางพิมพาต้องแก่อย่างนี้ใช่ไหม พ่อของเราก็ต้องแก่อย่างนี้ใช่ไหมญาติของเราทุกคนที่งามๆเหล่านี้จะต้องแก่อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนที่เกิดมาต้องแก่อย่างนี้หมดใช่ไหมท่านก็ไม่คิดทุกคนนี่แก่กันหมดเลยนะเนี่ยนะอีกไม่กี่ปีก็แก่กันหมดแล้วเนี่ยนะความที่ท่านมีปัญญาท่านก็คิดว่าทุกคนนี่แก่อีกวันหนึ่งไปเห็นคนป่วยครวญครางคลืดคลาดอยู่เนี่ยนะก็บอกว่านี่เราก็จะต้องป่วยอย่างนี้ใช่ไหมบอกใช่ แล้วญาติเราจะต้องป่วยอย่างนี้ใช่ไหมใช่พระนางพิมพาต้องป่วยอย่างนี้ไหมป่วยพ่อของเราต้องป่วยไหมญาติทุกคนป่วยไหมในโลกนี้คนที่เกิดมาแล้วต้องป่วยอย่างนี้ทั้งหมดใช่ไหมบอกใช่ โอ้ความเกิดนี่เร็วมากเพราะเกิดนี่แหละจึงแก่เพราะเกิดนี่แหละจึงป่วย ในภาคหนึ่งเห็นคนตายเราก็ต้องตายอย่างนั้นใช่ไหมบอกใช่ ญาติของเราทั้งหมดจะต้องตายอย่างนี้ใช่ไหมบอกใช่ พระนางพิมพาก็ต้องตายอย่างนี้ใช่ไหมบอกคนในโลกที่เกิดมายังต้องตายเช่นนี้ทั้งหมดโอ้ขึ้นชื่อว่าความเกิดนี่เลวมากถ้าไม่เกิดสัตว์ทั้งหลายก็ไม่ตายแบบนี้กันหรอกความทุกข์ทั้งหลายในโลกนี้ก็ไม่มีหรอก เมื่อคืนฟังข่าวเพราะว่าเขาสรุปรายการว่าคนที่ตายในโลกเนี่ยนะประจำปีในรอบปี นะเขาก็ไล่มาตั้งแต่ตายเพราะอะไรบ้าง เพราะอุบัติเหตุทางอากาศทางน้ำทางบก แล้วก็ทาง วินาศกรรมเนี่ยนะก่อวินาศกรรมพวกระเบิดเป็นต้นเนี่ยนะแผ่นดินไหวน้ำท่วมแต่สรุปว่าตายว่างั้นเถอะ นะฟังแล้วขึ้นชื่อว่าความตายนี้ก็เป็นเช่นนี้แหละสำหรับสัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ทีนี้เมื่อความตายเหล่านี้มีอยู่เขาบอกว่ามันเกิดจากความเกิด สมมติท่านก็เริ่มมาคิดอีกนะความทุกข์ในนรกถ้าไม่เกิดสักอย่างเดียวทุกข์ในนรกจะมีไหม ไม่มีเพราะเกิดแท้ๆเลยนะความทุกข์ในนรกจึงมี ถ้าไม่เกิดอย่างเดียวจะต้องไปเกิดเป็นปลาไหมไม่มี ต้องไปเกิดเป็นเต่าไหมเกิดเป็นตัวเงินตัวทองเป็นต้นไหมเกิดเป็นปลาตีนไหมอย่างเงี้ยนะไม่เป็นก็เพราะความเกิดนี่แหละมันพาไปให้เป็นอย่างนั้นไอ้ความเกิดนี่เลวแท้ ขึ้นชื่อว่าการเกิดนี้ไม่ดีเลยเพราะเกิดความเกิดนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์สารพัดทุกข์ที่มีอยู่ในโลกแล้วความเกิดมาจากไหนก็มาจาก กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม น่าคิดนะสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยคือเหตุแห่งภพใหม่ สิ่งที่เราทำนะ โดยกรรมปัจจัยนี่เป็นอย่างนั้น ความคิดทุกความคิดเนี่ยคือความคิดที่นำไปสู่ภพใหม่ ทุกคำที่พูดไปก็พูดสร้างภพสร้างชาติ พูดสร้างชาติใหม่ ทีนี้ก็มาดูว่าพูดอะไรอยู่โดยมากเลย เพราะฉะนั้นพูดเป็นสุจริตหรือทุจริตทำอยู่ทำทุจริตหรือสุจริตคิดอยู่เป็นสุจริตหรือทุจริตนั่นคือประตูแห่งสุคติหรือทุคติมีพราหมณ์บางคนไปถามพระพุทธเจ้าอะไรหนอพระเจ้าค่ะเป็นเหตุให้ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกเดรัจฉานพระองค์ก็บอกว่าความประพฤติไม่สม่ำเสมอความประพฤติไม่เป็นธรรมอันนี้แหละเป็นเหตุให้ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกบางก็บอกไม่เข้าใจเลยบอกขอให้ขยายโดยพิสดารด้วยเถอะ พระองค์ก็ขยายว่าเพราะความชั่วทางกายทางวาจาทางใจความชั่วทางกายวาจาใจนั่นแหละเป็นเหตุให้ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกความดีทางกายทางวาจาทางใจเป็นเหตุให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เราทั้งหลายถ้ามีสติสัมปชัญญะทบทวนชีวิตซะหน่อยที่ผ่านมา อะไรมากกว่ากัน บางคนบอกโอ้ยไม่ขอคิดถึงความหลังเด็ดขาดอย่างเงี้ยนะ แหมคนที่ไม่มีความหลังให้คิดถึงนี่ก็แสดงว่าหนักเอามากนะเป็นเอามากอยู่เหมือนกันนะ คือนึกแล้วหาความชื่นใจให้แก่ตัวเองไม่มีเลยนึกแล้วไม่ภูมิใจตัวเองเลยนะก็แสดงว่าสิ่งนั้นไม่ใช่บุญแน่ ถ้าเป็นบุญนี่ใครก็อยากนึกใช่ไหมตอนนั้นท่านไปทำบุญที่นั้นใช่ไหมท่านไปเจริญกุศลที่นั้นใช่ไหมโอ้ใช่ใช่อย่างเงี้ยภูมิใจใช่ไหมแต่ถ้าทำบาปไม่อยากนึกที่นั่นก็ปาณาติบาตที่นี่ก็อทินนาทานตรงนั้นก็กาเมสุมิจฉาจารตรงนั้นก็ไปหลอกเขาไว้หมดเลยไล่ดูไม่มีใครที่ไม่เคยถูกเราไปหลอกมาไม่มีอย่างเงี้ยนะบางคนนี่เป็นอย่างนั้นเข้า เห็นร้านไหนก็โอ้ยไปนั่งจวกเหล้าอยู่ทุกร้านเลยอย่างเงี้ยนะก็ นึกแล้วก็ไม่ภาคภูมิใจอะไรเลยท่านสังสารวัฏนี่จึงเป็นคนน่าเห็นใจน่าสงสารเขามาบางทียังคำถามอยู่ในใจเลยนะโอ้จะทำบาปทำกรรมให้ตัวเองไปถึงไหนกันเนาะพวกนี้นี่ขาดเมตตาต่อตัวเองสิ้นดี ทำเป็นเหมือนผู้มีเมตตาต่อผู้อื่นรักเพื่อนรักฝูงอย่างนั้นนะทำเป็นพูดไปจริงไม่ใช่หรอก ตัวของตัวเองก็ยังไม่รักอะไรเลยเนี่ยทำเหมือนรักผู้อื่นใช่ไหมโอ้ยรักเพื่อนรักฝูงมากความรักแปลเป็นบาลีว่าเมตตา เหมือนกับว่ามีเมตตาต่อเพื่อนมากชวนเพื่อนกินเหล้าทั้งวันทั้งคืนให้เป็นโรคมะเร็งเป็นต้นเนี่ยนะมันจะไปรักเพื่อนได้ยังไงซื้อเหล้าไปฝากเพื่อนบอกรักเพื่อนมากนะ เนี่ยฉันรักเพื่อนมากก็เลยซื้อยาพิษมาฝากขวดนึงใช่ไหม ฟังดูแล้วมันขัดกันนะดูเหมือนกันนะ แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดมาในโลกก็เป็นเช่นนี้แหละอย่าไปคิดอะไรมาก ขันชรามรณะทั้งหลายที่มีอยู่นี้ก็เพราะชาติเป็นปัจจัยชาติก็เพราะกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมเป็นปัจจัย ทำไมเราจึงทำกรรมไม่มีจบมีสิ้น เพราะอะไร เพราะความยึดถือว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเราก็ตาเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาของเราล่ะ หูก็เป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาของเราจมูกก็เป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาของเราลิ้นก็เป็นเราของเราเป็นอัตตาของเรากายก็เป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาของเราใจก็เป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาของเราท่านจะไม่ให้ผมทำได้ยังไงว่างั้นนะบางคนก็อ้างแล้วผมมีปากมีท้องต้องเลี้ยงนะครับ ผมไม่ทำชั่วแล้วเอาอะไรมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องผม เนี่ยนะ เอาอะไรมาเลี้ยงตาเลี้ยงกายผมผมยังมีลูกมีเมียอีกมีครอบมีครัวจะให้ผมเลิกทำบาปได้ยังไงว่างั้นโอ้ยผมเลิกไม่ได้หรอก ก็สรุปว่าอ๋อมีหน้าละกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มาจากความถือว่านั่นเรานั่นของเรานั่น อัตตาของเรา พระพุทธเจ้าจึงห้ามนักห้ามนะห้ามจริงๆเลยนะพระไตรปิฎกเนี่ยพิมพ์นะถ้าเอามาพิมพ์หมดเลยนะ ไอ้คำว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเรากับนั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาของเราดูมากจะเหมือนมากเป็นพิเศษด้วยคำนี้นะไม่เชื่อลองไปอ่านดู นะไอ้พี่เป้เป้ก้าวรอก้าวไปยานใหญ่เนี่ยนะก็นั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาของเรานั่นแหละเธอเพิ่งเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่านั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาของเราคือฟังเมื่อก่อนนะว่าฟังแล้วเข้าใจไม่ยาก คือฟังแล้วเหมือนรู้เรื่องแต่ไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม เพราะเราลืมตาเองพระพุทธเจ้าบอกว่าตาเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาของเรามันเป็นได้ยังไงเนี่ยเราอยากเห็นมันก็เห็น ใช่ไหมเห็นแล้วก็ได้เห็นโลกสวยๆงามๆนี่ก็เพราะมีเรามีตานะเราจึงได้เห็นโลกสวยๆงามๆเห็นดอกไม้สวยๆดูสิเห็นหิ้งพระด้วยเห็นลายกนกลายทองลายเงินลายเพชรลายพลอยเนี่ยที่มันมีอยู่ในโลกวิจิตรพิสดารได้รู้จักคนนั่นได้เห็นคนนี่ว่าดีเหลือเกินเนี่ยนะที่มีตาก็ตาของเราอ่ะ เสียหายตรงไหนถ้าเราเห็นอย่างนี้ ใช่ไหมเราก็เก่งกันนะเถียงพระพุทธเจ้าเป็นใช่ไหม ก็จริงๆนะตอนที่กิเลสมันเกิดนะโอ้ยดีหมดเลยนะพระพุทธเจ้าไม่สนใจหรอก นะ เพราะพระพุทธเจ้าพูดตรงกันข้ามกับความคิดเราหมดเลยแต่ว่าเราเชื่อความคิดพบแล้วพบเล่าพบแล้วพบเล่าก็ไม่เห็นว่ามันประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเลยยิ่งตามคิดว่านั่นเรานั่นของเรานั่นอัตตาของเรา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็อย่างลงเมื่อกรรมอย่างลงชาติก็อย่างลงเมื่อชาติอย่างลง ชรามรณะก็ติดตามพยาธิก็ครอบงำ มรณะก็ห้ามหันกลายเป็นนักโทษประหารชาติแล้วชาติเล่าชาติแล้วชาติเล่าเราทั้งหลายประดุจเหมือนกับแม่โคที่เขาจูงไปสู่ที่ฆ่า เคลือบคลานไปทีละนิดทีละนิดก็น่าคิดดูนะมันก็จริงอ่ะนะว่าสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มีความแก่ความตายเหล่านี้มีอยู่จริงแต่สัตว์ทั้งหลายไม่อยากจะยอมรับความจริง ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าคนที่เราเกี่ยวข้องเขาตายเป็น